สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู ยูทูป ออนมณีจันทร์นะคะ คนสมัยก่อนน่ะจะมีความรู้เกี่ยวกับต้นไม้และพืชมากกว่าคนในสมัยปัจจุบัน คนสมัยก่อนเนี่ยจะทำความเข้าใจว่า ว่านมหามงคลหลายชนิด มีผล มีผลกับดวงชะตาของคนปลูก ถ้าคนปลูกเนี่ยปลูกว่านมงคล แล้วอยู่ดีๆเนี่ยต้นว่านอ่ะมันเกิดเหี่ยวเฉาลงเนี่ย แปลว่า เจ้าของ เจ้าของต้นไม้กำลังจะดวงตกหรือป่วยหนักหรือประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต หรืออาจจะป่วยเป็นโรคร้ายได้ คือเอ๋อะเคยปลูกต้นว่านเศรษฐีนะ แล้วก็ปลูกต้น อ่า ต้นไอเนี่ย ต้นพระฤาษี ช่วงที่เราดวงขึ้นนะ ช่วงที่เราดวงขึ้นน่ะ ต้น ต้นพระฤาษีเนี่ย ออก ออกดอกสวยมากเลยนะ ออกดอกเต็มต้นเลย ช่วงที่เราดวงขึ้นน่ะ มันออกดอกเต็มต้นเลยนะ ออกดอกสวยมาก เราก็รดน้ำใส่ปุ๋ยอย่างดีเลยนะ อยู่ดีๆ มันก็เหี่ยว เหี่ยว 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 เราก็งง เอ้า ทำไมอยู่ดีๆ ว่านมันถึงเหี่ยวลง เหี่ยวลง เหี่ยวลง ปรากฏว่าเราดวงตกไง พอเราดวงตกเนี่ย ต้นว่านมันก็เหี่ยว ถ้าเรากำลังจะป่วยหนัก เมื่อตัวเรากำลังจะป่วยนะ ป่วยอ่ะ เมื่อตัวเราเนี่ย เมื่อตัวเราอ่ะกำลังจะป่วยหนักเนี่ย ว่านที่เราปลูกเนี่ย มันก็จะเหี่ยวหรือไม่ก็ตายไปเลย ก็คือว่าคนไทยสมัยก่อนน่ะ จะมีความรู้อ่ะ เรื่องต้นไม้มงคลว่านมงคลน่ะดีมาก พืชบางชนิดเนี่ย ถ้ามันออกดอกเนี่ย แปลว่า คนที่ ซื้อไปปลูกกำลังจะถูกหวยรางวัลใหญ่ ในสมัยก่อนมันจะมีตำราอยู่อย่างหนึ่งนะ เขาเรียกว่าตำราอภิไทยโพธิบาท ซึ่งเอ๋อะเคยเอาต้นฉบับที่เป็นสมัยอยุธยาเอามาแปล ตำราอภิไทยโพธิบาทก็จะเป็นตำราที่ว่าด้วยลางดี ลางร้าย ลางดีแล้วก็ลางร้าย ทีเนี้ยในตำราอภิไทยโพธิบาทเนี่ยมันเป็นกลอนสุภาพที่ ครู ครูภาษาไทยอ่ะเขียนขึ้นเกี่ยวกับลางร้าย ลางร้ายว่าเออเนี่ยนะมันจะมีสงคราม ลางร้ายที่ว่า เออมันจะมีการล้มเจ้า มันจะมีอะไรบ้าง แล้วมันก็จะมีรางพระแม่โพธิ์ศพอะที่ว่า ถ้าเจ้าของบ้านจะรวย ต้นไม้ดอกไม้จะออกลูกออกผลเต็มต้น ว่านมงคลจะออกดอก หมายความว่าคนที่ปลูกพวกว่านมงคลน่ะ ว่านต่างๆ ว่านมหาเสน่ห์ ว่านอะไรก็ตามเนี่ย ว่านออรูล่า ว่าน ว่านมงคลน่ะ ก็จะมีผลน่ะ ถ้าว่านออกดอกเนี่ย เจ้าของบ้านจะรวย แต่บางทีมันก็เป็นที่ฤดูกาลของมันก็มีนะ ต้นไม้บางประเภท พืชบางประเภท พืชบางประเภท ต้นไม้บางประเภทเนี่ย มันก็จะออกดอกของมันตามฤดูกาลอยู่แล้ว มันก็เหมือน ต้นไผ่ พอถึงฤดูกาลของมันเนี่ย มันก็จะออกลูก ต้นไผ่เนี่ย มันจะออกลูกอะ ทุกๆ สิบเจ็ด ปีหรืออะไรเนี่ย ที่ว่า คนจีนเขาจะมีคำกล่าวว่าทุกๆ สิบเจ็ด ปีจะเกิดภัยธรรมชาติอะ จะเกิดภัยทางอาหารน่ะ เพราะว่าต้นไผ่อะออกลูกออกผลเยอะ ทีเนี้ยพอต้นไผ่ออกลูกออกผลเยอะ มันก็ทำให้ประชากรหนูในป่าเนี่ยเพิ่มจำนวนมากขึ้น ทีเนี้ยพอต้นไผ่เนี่ยมันหยุดการออกลูกปุ๊บเนี่ยนะ หนูเนี่ยมันก็จะยกขบวนกันน่ะเข้าเมืองมาทำร้าย ไร่ข้าว ผักผลไม้เสียหายหมดเลย คนจีนเขาบอกว่าทุก สิบเจ็ด ปีมันจะมีภัย ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นภัยที่เกิดมาจากต้นไผ่ เขาก็เลยจะมีวิธีแก้โดยที่ว่า เอ่อ เมืองไหนที่มีการปลูกต้นไผ่มากๆอ่ะ ช่วงที่มันมีการออกลูกออกผลน่ะ ชาวบ้านเขาก็จะไปตัด เขาจะไปตัด เขาจะไปตัดต้นไผ่ แล้วก็ไปเก็บลูกมันอ่ะ เอามาแกงกิน เพราะว่าถ้ามีลูกไผ่ในป่ามากจนเกินไปอ่ะ มันจะทำให้ ประชากรหนูเนี่ยเบ่งบาน แล้วก็พอมันถ้าประชากรหนูอ่ะ มันเยอะๆมากเข้าเนี่ย มันก็จะทำให้มีผล ทีเนี้ยคนไทยสมัยก่อนจะมีความเชี่ยวชาญทางด้านพวกไสยศาสตร์มนต์ดำ ก็เลยจะใช้พืช หรือว่านอ่ะ เอามาทำเป็นยา ใช้คนไทยสมัยก่อนเนี่ยจะใช้พืชสมุนไพร เอามาทำเป็นยาเสน่ห์ เอามาทำเป็นยาพิษ เอามาทำเป็นยาสั่ง อย่างลูกหัวลำโพงเนี่ย คน คนไทยสมัยก่อนก็เอามาทำเป็นยาพิษ แล้วก็จะมีว่านเสน่ห์หลายชนิดที่ ที่หมอผีสมัยก่อนจะเอามาทำเป็นน้ำมันเสน่ห์ มีว่านหลายชนิดที่หมอผีอ่ะจะเอามาทำน้ำมันเสน่ห์หรือเอามาทำเป็นยาเสน่ห์ เช่น ว่านดอกทอง ดอกกาหลง ว่านเถาเครือหลง ว่านมหาเสน่ห์ ว่านกระสือ ว่านค้างคาวดำ ว่านกำบัง ว่านค้างคาวดำเนี่ย จะใช้ในการทำเสน่ห์ก็ได้ ใช้ทำยาให้คนเป็นบ้าก็ได้ ใช้ทำยาให้เกิดภาพหลอนก็ได้ ว่านค้างคาวดำอ่ะมันเป็นพิษ มันสามารถทำให้คนที่เสพเข้าไปอ่ะ คนที่ได้รับสารพิษจากว่านค้างคาวดำอ่ะ คนที่ได้รับสารพิษจากว่านค้างคาวดำอ่ะ จะทำให้เป็นบ้า ประสาทหลอน ทำให้สมองโดนทำลาย ภาคใต้อ่ะเขาจะเรียกว่าว่านนางครวน คนภาคกลางจะเรียก เอ่อ เนระภูสีไทย ว่านค้างคาวดำอ่ะเป็นว่านพิษ ว่านหางช้างเนี่ย พวกหมออ่ะจะใช้ทำเป็นยาถอนคุณไสย ว่านหางช้างเนี่ย พวกหมอสมุนไพรสมัยโบราณอ่ะจะใช้ทำเป็นยาถอนคุณไสย ส่วนว่านหนุมานประสานกาย ว่านหางจระเข้ก็ใช้ทำเป็นยา ว่านหางจระเข้ก็จะใช้ทำเป็น ยาทาผิว รักษารอยแผลเป็น รักษารอยไฟไหม้ ไฟไหม้น้ำร้อนลวก รอยแผลเป็น ว่านหนุมานประสานกายก็ใช้ในการตำแล้วก็เอามาพอกแผลที่โดนมีดฟัน ใช้ในการแบบฆ่าเชื้อโรค คือพืชสมุนไพรไทยในสมัยก่อนเนี่ย มีหลายชนิดที่คนไทยอ่ะจะมีความรู้ดีอยู่แล้ว แม้แต่ว่าคนสมัยก่อนอ่ะเขาจะนิยมปลูกพืชที่กินได้ นั่นก็คือต้นมะยม ต้นมะม่วง แล้วก็ต้นกล้วย อย่างคนที่ปลูกต้นกล้วยเนี่ยเขาจะรู้ว่ายางของต้นกล้วยเนี่ยใช้รักษาอาการท้องผูก ใบฝรั่งเนี่ยใช้รักษาอาการปากเหม็น มันมีอยู่ช่วงหนึ่งอะที่ว่าตอนเด็กๆอะเอ๋อะเป็นเหา เอ๋อะตอนเด็กๆอะเป็นเหา แล้วทีเนี้ยก็ไปซื้อยา ไปซื้อยาฆ่าเหามาใช้ โอเคมันก็หาย แต่ทีเนี้ย ก็เป็นอีก เออ พอหายแล้วมันก็เป็นอีก เพราะว่า พอหายแล้วเราก็เป็นอีก เพราะว่าไปติดคนอื่นมา ทีเนี้ย เอ่อ ผู้ใหญ่ที่บ้านอ่ะเขาจะเอาใบฝรั่งอ่ะมาตำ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 แล้วก็เอามาหมัก เอามาหมัก เอามาหมักหัวเลย เหาตายหมด แล้วก็ยา ยาย้อมผมดำ ทำให้เหาตายหมด ยาย้อมผมดำมันเป็นสารเคมี มันทำให้เหาเนี่ย โดนสารพิษมันก็ตาย ใบฝรั่งมันก็เป็นสารเคมีเหมือนกันแหละ พอมันโดนเข้าไปมันก็ตาย จริงๆแล้วคนที่เป็นเหาคือคนที่ไม่ชอบสระผมนะ คนที่สระผมทุกวันเนี่ยเหามันก็จะไม่ค่อยมีอยู่แล้ว ไปดูพวกฝรั่งอะที่ว่ามันไป อ่า ไปเข้าร้านเสริมสวยจะให้ตัดผมอะ แล้วช่างเนี่ยเขาสยองอะที่ว่าพวกโฮมเลส พวกไร้บ้านไร้ที่อยู่เนี่ย มีเหาบนหัวเป็นล้านอะ เพราะว่าพวกเนี้ยนอนข้างถนน ฝรั่งไม่ชอบอาบน้ำ ฝรั่งไม่ชอบสระผม ฝรั่งไม่อาบน้ำ ฝรั่งไม่สระผม แล้วก็นอนข้างถนน พอมีคนน่ะทำบุญให้เนี่ย เพราะสงสารน่ะ เขาก็จะเอาเงินเนี่ยไป ไปทำผม ทีเนี้ยพอไปที่ช่างร้านน่ะ ร้านน่ะ ช่างเห็นเขาก็ตกใจอ่ะ เขาก็เอามือถือมาถ่ายคลิป เพราะว่าบนหัวนี่มีแต่เหาทั้งนั้นเลย เหาเป็นล้านน่ะ นอนข้างถนน นอนข้างถนน ไม่ได้อาบน้ำ ไม่ได้สระผม บนหัวเนี่ยเหาเป็นล้าน ช่างเขาเห็นเขาก็ตกใจไง เขาก็เลยขอถ่ายคลิป แล้วก็ต้องไปเอาไอ้เนี่ย คือในร้านพวกช่างอ่ะ เขาจะมีพวกไอ้นี่อยู่แล้วไง พวกน้ำยาโกรกผม ครีมหมักผมอ่ะ ช่างอ่ะ เขาก็เอาครีมหมักผมอ่ะมาหมักนะ ที่เขาหมักเนี่ยไม่ใช่อะไรนะ เขาจะหมักเพื่อให้เหาอ่ะมันตาย เพราะครีมหมักผมเนี่ยมันทำให้เหาตายนะ ก็คือว่าเอาครีมหมักอ่ะหมักไปเลย พวกเหามันหาย มันพวกเหาอ่ะมันก็ต้อง เอ่อ หายใจ ถ้ามันหายใจไม่ได้มันก็ตาย ก็แค่นั้นอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ อันนี้เราพูดเพ้อเจ้ออีกแล้ว ก็คือเหมือนกับว่า เอ่อ พวกน้ำยาฆ่าเหาอ่ะ คนสมัยก่อนอ่ะ เขาก็ใช้ใบฝรั่ง ใบน้อยหน่า คนสมัยก่อนอ่ะ เวลาเขาจะฆ่าเหาอ่ะ เขาจะใช้ใบฝรั่ง ใบน้อยหน่า แล้วใบฝรั่งเนี่ยมันดับกลิ่นปากดีมากเลยนะ ใบฝรั่งเนี่ยสามารถดับกลิ่นบุหรี่ได้ดีมาก ปากเหม็น คนที่ปากเหม็น คนที่มีกลิ่นปากเนี่ย ใบฝรั่งอ่ะดีมาก ดีมาก เพราะว่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนที่บ้านอ่ะจะมีต้นชมพู่แล้วก็ต้นฝรั่ง ต้นฝรั่งเนี่ยใช้ฆ่ากลิ่นปากเนี่ยดีมากเลย แล้วก็ต้นกล้วยเนี่ยนะ ยางของต้นกล้วยเนี่ยใช้แก้โรคท้องเสียได้ ท้องอืดท้องเสียเนี่ย ยางสดของต้นกล้วยอ่ะดีมาก เอาช้อนเนี่ย เอาช้อนสั้นน่ะ ปักเข้าไปที่ต้นกล้วยไง ให้ยางมันออกมา กินแค่หนึ่งช้อนน่ะหายเลย ใช้ช้อนสั้นน่ะ ที่เป็นช้อน ช้อนสั้นสำหรับตักพวกขนมอ่ะ เอาช้อนสั้นน่ะ ปักเข้าไปที่ต้นกล้วยอ่ะ แล้วให้ยางมันไหลออกมา อยู่ที่ตรงช้อนมันอ่ะ พืช พืชที่คนโบราณใช้ในการทำน้ำมันเสน่ห์ ก็จะมีหลายชนิดเนี่ย ว่านดอกทอง ว่านกาหลง ว่านเถาเครือหลง ว่านมหาเสน่ห์ ว่าน ว่านเสน่ห์จันนาค ว่านเสน่ห์จันแดง ว่านไก่แดง อะไรก็ไม่รู้ มันก็จะมีเป็นพืชท้องถิ่น เป็นพืชที่ เราไม่รู้ว่ามันเป็นพืชมีพิษหรือเปล่า แต่เราคิดว่ามันมีพิษนะ เพราะว่า เอ่อ พืชที่คนสมัยก่อนน่ะ เอามาทำเป็นพืชที่คนสมัยก่อนน่ะ เอามาทำเป็นยาเสน่ห์อะ ทาง คือคนสมัยก่อนจะเอาลูกหัวลำโพงอ่ะ ตัวลูกของหัวลำโพงอ่ะ มาทำเป็นยาเสน่ห์ เอาไปให้ผู้หญิงกิน เราเคยอ่านเจอนะในตำราของคนอินเดียสมัยก่อนน่ะ จะเอาผลลำโพงอ่ะ มาตำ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  แล้วก็เอามาพอก เอา เอามา เอามา เอามาพอกผูหัวผู้หญิง เอา เอาลูกหัวลำโพงอ่ะมาตำ ทำเป็นยา แล้วก็เอา เอาเนี่ย เอา เอาสารสกัดจากลูกหัวลำโพงอ่ะมาพอกหัวเมีย หรือไม่ก็เอาทำยาให้กิน แล้วทีเนี้ยคือสูตรเนี้ยก็คือคนอินเดียมันชอบใช้ แล้วทีเนี้ยพวกนักเภสัชของอินเดียเนี่ยเขาค้นพบว่าลูกลำโพงเนี่ยเป็นสารพิษทำให้คนเป็นบ้าได้ เพราะว่าในลูกลำโพงเนี่ยมันมีสารเคมีอยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งทำให้ คนที่ได้รับสารพิษตัวนี้เข้าไปอ่ะจะทำให้กลายเป็นคนบ้า ทำให้กลายเป็นคนจิตอ่อน ทำให้เป็นบ้า ทำให้จิตอ่อน ทำให้เสียสติได้ แล้วคนอินเดียสมัยก่อนน่ะ เขาจะนิยมใช้ลูกลำโพงอ่ะ เอามาทำยาให้เมียกิน เพราะอยากให้เมียเป็นบ้า จะได้ตายๆไป ส่วนว่านดอกทองเราไม่รู้ เราไม่รู้ เรารู้แค่ว่าคนไทยสมัยก่อนน่ะ จะชอบปลูกว่าน ชอบปลูกว่านนางกวัก ชอบปลูกว่านเพื่อให้ตัวเองค้าขายดีมีกำไรอะไรแบบเนี้ย ปลูกว่านเพื่อให้ขายของดี ปลูกว่านเพื่อให้เป็นเสน่ห์ มีคนรัก มีคนเมตตาอะไรอย่างเงี้ย แต่พวกหมอผีอ่ะที่ว่ามันปลูกว่านอ่ะ มันก็จะใช้ว่านที่มันปลูกอ่ะ เอามาทำเป็นยาสั่ง เอามาทำเป็นยาเสน่ห์ เรื่องยาสั่งยาเสน่ห์เนี่ย มันมีทั่วโลกแหละ ไม่ใช่มีแค่ในแม่มดยุโรป พวกแม่มดพ่อมดน่ะ อันนั้นมันก็เป็นตำราของเขาไง แต่ตำราทางไทยอ่ะ เราก็ได้รับมาจากทางเขมร แล้วก็ทางอินเดีย คือคนไทยอ่ะได้รับตำราพวก ปลูกว่านอ่ะ ตำราว่านมงคล ตำราว่านมงคลคนไทยก็ได้รับมาจากทางเขมร แล้วก็พวกตำรายาอะไรแบบเนี้ย จริงๆอ่ะ คือวิชาพวกเนี้ยมันก็ เป็นวิชาที่น่าสนใจนะ แต่เราไม่รู้ว่า คือเราไม่รู้ว่ามันมันยังไงอะเราเราคิดว่ามันน่าสนใจแต่เราไม่รู้ว่าว่านพวกนี้มันจะเป็นพิษกับร่างกายไหมเพราะเท่าที่เรารู้เนี่ยคนอินเดียสมัยก่อนน่ะเขาจะนิยมเอาต้นกัญชาไปเผา เพื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่า ก็คือเหมือนเป็นการเสพติดน่ะก็เหมือนกับว่าพอเอากัญชาไปเผาเนี่ยควันควันน่ะควันจากต้นกัญชาเนี่ยมันจะทำให้คนที่เครียดเนี่ยหายเครียดเคลิบเคลิ้มสบายใจคนที่กำลังมีความทุกข์ ก็คือว่าบางตำหนักอ่ะเขาจะเอาต้นกัญชาเผาอ่ะแล้วควันนี่ขโมงโฉงเฉงเลย จริงๆเอ๋ไม่ไม่ค่อยสนใจเรื่องต้นกัญชานะแต่เอ๋จะเป็นคนที่ สบู่อินเดียที่ใช้พวกกลิ่นสมุนไพรอ่ะสบู่อินเดียที่เป็นกลิ่นกำยานกลิ่นของสมุนไพรเนี่ย เราอ่ะใช้แล้วเราชอบมากมันชื่อสบู่ซินทออ่ะมันเป็นสบู่ made in made in อินเดียนะเป็นสบู่อินเดียแล้วก็มีกลิ่นอ่ะมันจะเป็นกลิ่นพวก กลิ่นสมุนไพรอินเดียที่ว่าพอใช้แล้วมันหอมติดผิวเลยนะและกลิ่นของมันเนี่ยพอสูดเข้าไปเนี่ยทำให้แบบ หายเครียดเลยอะ ซึ่งสบู่ตัวเนี้ยเมื่อก่อนเราชอบใช้มากนะเพราะกลิ่นมันหอมมากกลิ่นมันแบบ คือมันเป็นกลิ่นกำยานน่ะกลิ่นมันเป็นกลิ่นที่คนอินเดียจะใช้กำยานเผาบูชา เทพไง เออมันเป็นกลิ่นที่คนอินเดียเขาจะใช้เผาบูชาในเทวสถานอยู่แล้วในวัดแขกอ่ะเขาจะชอบเอากำยานน่ะเผา พอเอากำยานเผาอ่ะมันก็จะเป็นกลิ่นหอมฟุ้งไปหมดเลยแล้วก็เอากำยานเผาบางทีก็เอาต้นกัญชามาเผาเนี่ยพอเข้าไปก็หอมฟุ้งเลยแล้วก็ไม่เครียดแต่ว่าสบู่อินเดียเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นเครื่องเทศเขาอะพอได้กลิ่นเข้าไปแล้วรู้สึกว่าเออมันหอมดี ส่วนกัญชาเนี่ยจริงๆแล้วอะมันก็ มีทั้งคุณและโทษอะเพราะว่าน้ำมันสกัดเย็นน่ะของกัญชามันก็ใช้รักษาโรคมะเร็งได้แล้วก็ตัวสารสกัดกัญชามันก็ช่วยแก้เครียดแล้วกัญชาเนี่ยมันก็ฤทธิ์เป็นมีฤทธิ์มีฤทธิ์เป็นยาเสพติดที่น้อยกว่าบุหรี่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พูดนานแล้วนะคะก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ